สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หลังจากที่ ห้างปิดมาหลายเดือนเราก็มากัน นี่เริ่มเปิดแล้ว ทุกคนเริ่มมาส่วนนี้ค่ะทุกคนบ้านบอลร้างหนูจะพาไปดูข้างใน ไปดูนั้นหนูก็กลัวนะ นี่นี่นี่หนูก็จะแค่ขยายดูนะไม่กล้าเข้าไปหรอกจ้ะ เขาก็กั้นรั้วแบบนี้เลยนะคะทุกคน ก็อยู่ประมาณนี้ก็ประมาณนี้ ทิ้งร้างค่ะผีสิงแล้วค่ะ พี่จอนสลัดเป็นไงอยู่คนเดียวเลยนะ นี่ทุกคน มันไม่มีใครมาเล่นเลยนะ รู้ไหมว่าตัวถ้ามาเขาฝุ่นเกาะขนาดไหนเดี๋ยวหนูจะพาไปดู ดูดิ เออฝุ่นเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน วันนี้หนูมาซื้อ ดี ไอ วาย นะคะ พอทุกคน ดูดิฟันซิตี้เมืองสนุก กลายเป็นเมืองร้างนะทุกคน หนูว่าต้องให้เขาแก้ชื่อแล้วแหละ นะ ดูสิเขาเขียนว่า ปิดค่ะ นี่ทุกคนเห็นปะ ปิดชั่วคราวฟันซิตี้เซ็นทรัลศาลายา ตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนาคมแสดงว่าสี่เดือนแล้วเดือนนี้เดือน มิถุนายนค่ะ นี่ เขาเขียนป้ายไปมา ตายแล้ว ปกติเรามาเล่นบ่อยมากเลยนะคะทุกคนแต่ตอนนี้มันถูกทิ้งร้าง เป็นของเล่นเก่าสมัยไม่มีคนเล่นนะคะทุกคนแต่ว่านี่หนูขอขอตัวก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง AMIAWA Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ